ราคาน้ำมันมีการขยับกันอีกแล้วนะครับ แจ้งปรับราคาน้ำมันสำหรับวันพรุ่งนี้วันพุธที่ 10 มิถุนายน 2563 มาดูกันนะครับว่าน้ำมันจะไปในทิศทางไหน ไปดูกันเลยครับ แจ้งปรับราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้วันพุธที่ 10 มิถุนายน 2563 โดยราคาน้ำมันจะปรับเพิ่มขึ้นมาทุกชนิด ซึ่งกลุ่มน้ำมันดีเซล และกลุ่มแก๊สโซฮอล์จะปรับเพิ่มขึ้นมาลิตรละ 60 สตางค์ ส่วนน้ำมัน E85 จะปรับเพิ่มขึ้นมาลิตรละ 40 สตางค์ เราจะไปดูราคาน้ำมันในแต่ละชนิดสำหรับวันพรุ่งนี้กันนะครับ ว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง เริ่มที่ High Premium Diesel S ราคาอยู่ที่ลิตรละ 26 บาท 6 สตางค์ เพิ่มขึ้นมา 60 สตางค์ High Diesel S ราคาอยู่ที่ลิตรละ 21 บาท 89 สตางค์ เพิ่มขึ้นมา 60 สตางค์ High Diesel S B10 ราคาอยู่ที่ลิตรละ 18 บาท 89 สตางค์ เพิ่มขึ้นมา 60 สตางค์ High Diesel B20S ราคาอยู่ที่ลิตรละ 18 บาท 64 สตางค์ เพิ่มขึ้นมา 60 สตางค์ มาดู E85 กันบ้างนะครับ ราคาอยู่ที่ลิตรละ 18 บาท 4 สตางค์ เพิ่มขึ้นมา 40 สตางค์ ขยับมาดูที่ E20S ราคาอยู่ที่ลิตรละ 20 บาท 24 สตางค์ เพิ่มขึ้นมาถึง 60 สตางค์ แก๊สโซฮอล์91 ราคาอยู่ที่ลิตรละ 21 บาท 48 สตางค์ เพิ่มขึ้นมา 60 สตางค์เช่นกัน ปิดท้ายที่แก๊สโซฮอล์95 ราคาอยู่ที่ลิตรละ 21 บาท 75 สตางค์ เพิ่มขึ้นมา 60 สตางค์เช่นกัน โดยราคาดังกล่าวนะครับ เป็นราคาขายปลีกในกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งยังไม่รวมกับภาษีบำรุงท้องที่นะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะเติมน้ำมันในราคาที่ถูกก็ต้องรีบเติมภายในวันนี้นะครับ เพราะว่าราคาดังกล่าวมีผลตั้งแต่ 5 นาฬิกาของวันพุธที่ 10 มิถุนายน หรือตี 5 ของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะใช้รถใช้ถนน ก็ขอให้ใช้ด้วยความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยความปรารถนาดีจากช่องของเรานะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแจ้งราคาน้ำมันในวันพรุ่งนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้ และเรายังมีข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจสามารถกด Subscribe ช่องของเรากันได้นะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ